รถ SUV สภาพไปสวยขับดีมาก ๆ เลยค่ะ Honda CR-V สองจุดศูนย์ e VTEC เกียร์ออโต้ขับเคลื่อน สี่ ล้อ ปี สองพันสิบเอ็ด โปรโมชั่นของเราอยู่ที่ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ประวัติจัดเต็มได้เลยนะคะส่งแค่เดือนละ เจ็ดพัน บาท ขอคนซื้อได้รับรวมอยู่ที่ หมื่นห้าพัน บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ เดี๋ยวแอมจะพาไปดูรถรอบๆกันนะคะเป็นรถที่น่าใช้ กว้างขวางนั่งสบายแล้วก็ขับดีมากๆเลยค่ะ ตามแอมไปดูกันเลยค่ะ รถสวยหรูหราสภาพดีมากๆเลยนะคะ เป็นรถที่น่าใช้มากๆเลยด้วยเครื่องยนต์ VTEC เบนซิน สองพัน ซีซีค่ะ ฟรีดาวน์ส่งสบายๆ แค่เดือนละ เจ็ดพัน บาทเท่านั้นค่ะ ภายในค่ะก็จะเป็นเบาะหนังสีดำแนวสปอร์ตปรับไฟฟ้านะคะ ระบบ central lock กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้า แอร์แบ็กพวงมาลัย multifunction นะคะ cruise control ค่ะ แอร์เป็นแอร์ดิจิตอลเครื่องเสียง เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม AUX แล้วก็ ซี ดี ค่ะ สภาพดีมาก ๆ เลยค่ะ น่าใช้สุด ๆ เลยค่ะคันนี้ ด้านหลังกว้างค่ะ ขนของได้เยอะมาก ๆ เลยนะคะ ใครกำลังมองหารถ SUV สภาพสวยๆเอาไว้ใช้งานสักคันหนึ่งคันนี้ตอบโจทย์เลยค่ะ โฟร์ ดับเบิลยู ดี ขับเคลื่อนสี่ล้อนะคะ ด้านหลังค่ะกว้างมาก ๆ เลยค่ะ น่าใช้ค่ะหรูหราดูดีในราคาไม่แพงเลยได้รถสีขาวด้วยภายในเป็นเบาะหนังสีดำแนวสปอร์ตอีกต่างหากนะคะ สภาพดีสุด ๆ เลยค่ะคันนี้ มาทดลองขับดูได้ค่ะ รถขับดีจริง ๆ ค่ะ หน้าเครื่องนะคะเป็นเครื่องยนต์สองผ่านเบนซินค่ะ จะยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะคะ ติ๊กที่ช่อง ไอ ดี มี at sign นำหน้า S I A M P หนึ่งศูนย์ ค่ะ พิมพ์ไลน์มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ สภาพดีคุ้มค่า น่าใช้ขับดีสุดๆเลยค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ช่วงนี้อากาศร้อนจัดมากๆเลยนะคะ ดูแลตัวเองกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ